ยันม่าพรีเมียมกำแพงเพชรสวัสดีค่ะ วันนี้ตักจะพามาชมรถแทรกเตอร์ยันม่ารุ่น อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะคะ รถคันนี้จัดโปรดาว เก้าพัน บาทค่ะ รถใบดันผานใช้เงินดาวแค่ เก้าพัน บาท ถ้าลูกค้าต้องการโรตารี่เพิ่มนะคะ สามารถวางดาวเพิ่มได้นะคะ ถ้าหากต้องการอุปกรณ์ สาม ชิ้น รถใบดันผานจะวางเงินเพิ่มอีก แปดพัน บาทนะคะ สำหรับคันนี้ลูกค้ายื่นเอกสารผลอนุมัติแล้วนะคะ อันนี้ตรวจเช็คแล้วรอส่งมอบนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้นะคะที่ ร้านง่วนฮงหลีเครื่องจักรกลการเกษตรนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม สอง ศูนย์ ห้า เก้า เก้า นะคะ ตั๊กยังมีรถให้เลือกอีกหลายคันเลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ ใครสนใจโทรมานะคะที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สาม สอง ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ค่ะ